<laughs> พวกเราพร้อมแล้วนะคะ
โอ้เยโอ้เย
วิวข้างบนสวยมากเลยค่ะ ท่านี้เรายังไม่เห็นในเว็บ อ๋อ น้ำกับขนมมาแล้ว สุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับอุ๊นะคะ ในช่องเที่ยวไปลืมไปกับอุ๊ไซเมอร์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามา เที่ยวที่บางกระเจ้าค่ะ ตอนนี้กำลังเลือกจักรยานอยู่ตรวจสภาพจักรยาน แล้วก็เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันค่ะ เดี๋ยว นี่กำลังหาจักรยานอยู่นะคะ ยังไม่ได้เลยค่ะ
เขาบอกคันนู้นยางแบนครับ
ใช่ค่ะอันนี้ใช้ได้ดี
ใช้ได้ดี
ใช้ดี ลองปั่นยังคะ ลองดู ลอง test ดู อะ โอเค สีสวยด้วยค่ะ <laughs> พวกเราพร้อมแล้วนะคะ ได้จักรยานทุกคน เดี๋ยวเราไปเที่ยว ที่สวนนครเขื่อนขันธ์กันค่ะ โอ้ย
โอ้เยโอ้เยโอ้เยเด็ดตึ๊ดโอ้เยโอ้เยโอ้เยเด็ดตึ๊ดโอ้เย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 
ไปต่อเลยค่ะ เราขับตามทางนะคะ ซึ่งระหว่างทางจะมีต้นไม้ อยู่ตลอดทางเลยค่ะ ทางก็จะลัดเลาะคดเคี้ยวไปเรื่อยๆ
โอ้เยโอ้เยโอ้เย
ปล่อยมือได้ไหมข้างเดียว <laughs> สองข้าง <laughs> ที่นี่เขาจะมาปั่นจักรยานกันช่วงเช้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 9 โมงนะคะ เพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนถึงแม้ว่าต้นไม้จะเยอะอะค่ะ แต่ถ้ามาตอนเช้าอากาศจะค่อนข้างเย็นสบายเลยค่ะ เราเห็นป้ายหอดูนกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ หอดูนก วันนี้คนเยอะมากเลย คึกคักมากเลยค่ะ ตากล้องกำลังเดินขึ้นไปที่ชั้น 4 ของหอดูนกค่ะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปพวกเรา
เอาตัวออก
ท่าดีมากเลยค่ะ
จักรยานแล้วขา
<laughs> ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปที่หอดูนกค่ะ เพื่อจะไปถ่ายรูปจากมุมบนลงมานะคะ ตามมาเลย ตากล้องหันมาเลยค่ะ วิวข้างบนสวยมากเลยค่ะ โอ้ ต้นไม้แบบเยอะมากๆ แล้วก็ วันนี้ท้องฟ้าสดใสค่ะ ไม่ร้อนเกินไป ไม่มีฝนด้วย ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปอยู่ข้างล่างนะคะ ท่านี้เรายังไม่เห็นในเว็บนะคะ เป็นท่า create ใหม่ล่าสุด <laughs> ถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ สบายใจแล้วเดี๋ยวเราไปขับเล่นอีกต่อสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไป ทานกาแฟกันค่ะเลย โอ๊ย ขี่ไม่ขึ้น อยู่ที่สะพานสักที่หนึ่งนะคะในสวนนะคะ โอ้อากาศดีมากเลยบรรยากาศดีค่ะ ก็จะมีคลองน้ำนะคะ แล้วก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย ร่มรื่นจริงๆค่ะ เรามาแวะชมดงจากนะคะ ผู้พิชิตยึดครองดินเลนค่ะ นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ต้นชำชาต้นใหญ่มากเลยค่ะ ขับขึ้นสะพานอีกจุดละ สะพานเขื่อนขันมันคาค่ะ ตรงนี้เขาไม่ให้เอาจักรยานเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมกันค่ะ โห สวยมากเลยค่ะ ทั้งที่ห่างจากกรุงเทพไม่มาก แต่ว่าเรามีสถานที่แบบนี้ให้มาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มาพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ถือว่าโอเคเลยค่ะ ถ่ายรูปกันค่ะ ตอนนี้ทีมเราเจอสถานการณ์ที่ลำบากแล้วค่ะ เพราะว่า โซ่จักรยาน หลุดจากร่องค่ะ ทำยากมากเลยนะคะ ว่ามันมีที่ครอบปิดไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะได้ปั่นจักรยานไปหรือว่าจะเดินลากจักรยานไปค่ะ สรุปว่าซ่อมไม่สำเร็จนะคะ ต้องเอาจักรยานไปคืน เพราะฉะนั้น จะต้องลากจักรยานไปเรื่อยๆจ้า ถ้าใครที่เบื่อแบบชีวิตวุ่นวายในกรุงเทพนะคะ ขับรถมาอีกแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ มาที่บางกระเจ้าจะได้พบกับบรรยากาศที่แบบเป็นธรรมชาติเหมือนเราได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดจริงๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะที่นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อกันค่ะ เราเดินผ่านจุดที่ขึ้นเรือข้ามฟากมาค่ะ เรากำลังจะไปที่ร้านอาหารนะคะ ชื่อร้าน Tree House ค่ะ มาตามรีวิวเขาบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ มองเห็นป้ายแล้วค่ะ Bangkok Tree House 250 เมตร โห จะถึงแล้วค่ะ อีก 40 เมตรเท่านั้น ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิวค่ะ นี่เป็นวิวมองจากด้านนอกเข้ามานะคะ ขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ โห สวยมากเลยค่ะ อ๋อ น้ำกับขนมมาแล้วค่ะ โอ้ขนมหวานน่าทานมากค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
มีร้านค้าต่างๆค่ะ ตลาดที่นี่จะเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย 2ค่ะ ถ้าบ่าย 3ก็ตลาดจะวายแล้ว
ลูกชิ้นทำเองไม่ใส่แป้งไม่ใส่
มีขนมเยอะแยะเลยนะคะ ขนมฝักบัวร้อนๆค่ะ
ร้อนไหม
โห น่าทานมากเลย อร่อยค่ะ อันนี้เป็นร้านแนะนำนะคะ
คุณหญิง
โอ้ น่าทานมากเลย มีหลายไส้มากเลยนะคะ น่ากินมากๆค่ะ น่าทานมาก ตอนนี้กำลังต่อคิว ได้มาแล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่น ต่อคิวประมาณ 20 นาทีค่ะ ขายดีมาก อร่อยแบบสุดๆไปเลยค่ะ ร้านอาหารให้นั่งทานก็มีเพียบๆเลยค่ะ หมูร้านนี้ดีมากเลยค่ะ อาหารเยอะแล้วก็อันนี้เป็นร้านอิสลามค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ดูสวยงาม อันนี้น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ สีสวยมากเลยอ่ะ
ข้าวก๋วยเตี๋ยวแกงไก่ครั่บผม
เส้นหมี ไก่ยำมีไข่ออนเซ็นด้วยค่ะ น้ำเงี้ยว
ข้าวซอย
ข้าวซอยข้าวซอยแล้วก็มีแกล้มเป็นแบบเกี๊ยวกรอบค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ร้านนี้ในเพจแนะนำนะคะ ชื่อร้านอะไรนะ
มาวี
มาวีนะคะ เป็นร้านอิสลามอย่างนี้แหละค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อย่าลืมมาครั้งต่อไปนะ
<laughs> ได้ค่ะ กำลังจะกลับแล้วค่ะ